จ้ะ หมดคันเลยยาย นี่
นี่ค่ะหลาย
นี่คืออยู่ในโพนเนาะ
โอ้ยเห็นดอกเห็ด้
โอ ย
นี่เด้อจ้ะ
พูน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  พูนโอ้ยขาขาวๆพูน อืม อืม แบบนี้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมื้ออีสานสะออนเด้พาพี่พาน้องขึ้นโคกขึ้นป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้า มื้อนี้ก็เขาแต่เช้าเด้อจ้ะแต่ก็ยังมืดอยู่ กำลังพอ เสริงสางจ้า แนมบ่เห็นต้องใส่ไฟแน่ค่ะ ไม้เก่าไม้เดิมเด้อจ้ะของเก่าเฮานี่ละจ้าประจำค่ะ มาพี่น้องไปดูไปชมด้วยกันจ้ามาที่ประมาณมื้อนี้ ไปรอเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้ามาเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็เสาร์วันที่สิบเนาะค่ะ สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับป่าเก่าป่าเดิมพิกัดเก่าแล้วค่ะอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ ไปหลุนไปรับชมน้ำกันค่ะ สิแจงแล้วเนาะค่ะนี่ เขาป่า เสาร์มืดค่ะก็ข้างนอกเพิ่นก็แจ้งแล้วค่ะแต่เขามาในป่าเขาต้องใส่ไฟแน่เนาะ อาทิตย์เพิ่นก็ขึ้นละ ไปไปลุ้นน้ำกันค่ะโอ้ยายไปละ มาพอแล้วจ้ะ หมูเนี่ย โอ้
มันมาเลยจ้า
มาแล้วกำลังขึ้นเนาะยายเนาะ นี่นี่ไล่ไปก่อน
ไปด้วยจ้ะ
โอ้โพน โอ้ย งามๆจ้ะ มาจิ้มเลยยาย จ้ะ หมดคันเลยยาย
นี่ค่ะหลายหลายพี่น้องเลย
หมดคันกัด <laughs> จิ้ม
มีเพียงกับบ่ได้มาคันกัน ขายาวจ้า
ขายาวๆเลยจ้ะ ตุ้มๆ อ๋อก็มาออกมันหมดคันพอดีเนาะ ไป ต่อเลยจ้ะ
ที่นี่ที่นี่
นี่คืออยู่ในโพนเนาะ โพนหน่อยๆ
ดูบ่ได้ที่พี่น้องหมดกัด
แขนก็วางลงพื้นบ่ได้แล้วจ้ะนี่ <laughs> โอ้ย
หมดใจเต็มเลย
ลงในโพน โอเค
โอ้เบิ่ง สามดอก
จักดอก
สองอืม
สาม
กำลังขึ้น อืมบ่ได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดเบิ่งอีกก่อนเนาะยายเนาะ
จ้ะ
นี่อยู่บ่ค่ะ อ้าวนี่หมู่หนึ่งจ้ะ ถือว่าหลายเติมเนาะยายเนาะกำหนึ่ง งาม กำลังขึ้น มาค่ะยายเราพอเฮ็ดเราเอิ่น มาเบิ่งมาเบิ่งน้ำกัน
พอเห็นแล้วพอเห็นแล้ว
โอ
กำลังดูไป้ทา
โอ้ยายเปิดทาบ่เนี่ย
จ้าจ้า
ป๊า
ดูไปทาด้วยพี่น้องเพราะว่าใบใหม่หนาหนา
ด โอ้ยใบใหม่นะเพิ่งเพิ่งกำลังโผล่เนาะ
จ้าเราต้องเปิดใบใหม่ออกยังค่อยเห็นดอกเห็ด้
โอ ย
นี่เด้อจ้ะ
ปุ่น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  ปุ่นโอ้ยขาขาวๆปุ่น ไปปุ่น ตรงเดเก้าเก้าเบิ่งเนาะยายเนาะเพราะว่าเห็ดเพิ่งกำลังโผล่เนาะ
จ้า
ลักษณะนี้ก็คือเก้าเบิ่งเนาะค่ะ เบิ่งเห็ดอู้ย ขาแหนนปึกเลย
ลูกหาเอาจ้า
ใส่มือลูบๆแน่นอน ยาย
นะคะ
ลืมเลยจ้ะ อืม อืม แบบนี้หวานจ่วยเลยเนาะยายเนาะขาเพิ่นนี่
ถอนพี่น้องถอนมา
<laughs> ดินใส่ อุดขึ้นแล้วดึงง่ายเนาะยายเนาะ
จ้ะงัดแล้วดึงง่ายเลยจ้ะ
โอ
โผล้พี่น้องเอ้ยขาวจนโพนไปพุ่น
ย ขาขาวๆขาวอีหลีเห็ดเพิ่นบ่ทัน ผลเพิ่นยังอยู่ใต้ใบไม้อยู่เนาะ
จ้ะใบใหม่โผเพิ่นเลยเป็นสีสีเด้อพี่น้อง
อยู่น้ำดินอยู่ แม่นค่ะเห็ดเพิ่นยังอยู่น้ำดินอยู่
ปลาเทียบใบใหม่หลาย มาเฮา
ขาเพิ่นยาวเพื่อเพิ่นสิอยู่ขึ้นมาได้เนาะยาย
จ้ะ
เพื่อเพิ่นสิพ้น
เบิ่งพี่น้อง
เบิ่งดิล่ะค่ะเพื่อเพิ่นสิพ้นดินขึ้นมาได้ นี่งาม
มาต่อฮะ ต่อจ้า แบบนี้แกงแซ่บเด้อจ้ะนี่หวาน
หวานกรอบ
กรอบ <laughs>
<laughs> หวานกรอบ ต่อกันเลย
ยาวๆอวบๆจ้า เอ็ดเอ็ดโอ้ยขาพี่น้อง้
โอ ขา
ขาวจั๊วะ
ไปต่อใส่อีกยาย
ยังอยู่
เนาะ ดอกน้อยเพิ่น
อืม
อืมขาหักเหรอ
ดินแตกปุ
<laughs> ดอกนี้กรอบแห้ง
เปาะ จ้ะ
นี่หัก เพิ่นดอกหานเพิ่นค่ะ ดอกหานดอกโปเพิ่นเนาะ อยู่ในเงาลกกกุหญ้าเพิ่นเด้อค่ะ ใส่แห้งเนี่ยจังไง
นี่หากไม้ ปวดคอกันงัดบ่ขึ้น
โอ้ยขา คือสิเมื่อแล้วเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ลุ้นโมต่อไปค่ะ มา ยายลูกมึงเห็นอีกสองดอกเนาะ
ไปดินจ้า
อยู่ใต้ดินพอดีเลย ได้ เอ้าดอกมันไปใส่
แมงมากิน
โอ้ยขา ดอกเดียวจ้ะ พอแล้วจ้ะ แจงแล้วเนาะยายเนาะ
จ้ะเริ่มแจ้งแล้วด้วยจ้า
อืม โอ้รู้สิเปิดไฟ
เปิดไฟมันจ้ะ
เปิดไฟบนก่อนเนาะ
เปิดแล้วก่อน
อ่ะเปิดไฟดีกว่าซอยแน่น้อยหนึ่ง
ยังเหมือดแน่มาเห็น
เนี่ย เห็ดหนาดินมันแห้งเนาะค่ะ
จ้ะฝนบ่ตก
ฝนบ่ตกก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ มาใหญ่ดอกเลย อ๋อ
จ้ะ
อยากออกอยากออกเนาะ
อืม
ไปบ่ฮอด
อืม
โอ้ นี่ก่อน ได้ปะ ลอง
อืม ดอกรถ
ไปพุ่นค่ะพุ่น
ไปเด้อจ้ะต่อ
โอ้ ย ตัวนี้เอาบ่
ได้อยู่ ได้
ใส่โอ้ยขาแตก
หาก็ดอกก็คนละหม่อง ออกห่างเด้อจ้ะ
โอ้ยขา
อืมขาดอกนี่เพิ่นจ้ะ
โอ้ยมึงที่ละค่ะเพิ่นอยากออกแฮะ นี่นี่เดี๋ยวยาย
ไป
โอ้ยนี่นี่นี่
โอ้ ยนี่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 ดอกน้อย
นี่ น้อยน้อยเพิ่น
เสียถือลง
บ่ได้รู้เบิ่ง
ขาขา
ขาหัก อ่ะปล่อยไปซะ
ต่อสิเด้อเดินไปเรื่อยๆห่างๆ
ปล่อยเปิดไป อืมเพิ่นอยากออกดันขี้ดินขึ้น โอ้
โอ้ยนี่
ยดันขึ้นจนหัวหัก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งขาสองเหี้ย
ดอกหักอืม งาม ถือว่างาม
สองสาม
ไปเข้าไปในใหม่ อยู่ตรงนี้ก็เข้ามา ไปเบิ่งหม่องใดอีก
ต่อห่างๆ
ห่างเนาะย้ายๆไปเรื่อยๆจ้ะ ดอกนี่ โดดมาพี่
โอ้ดอกนี่ใหญ่ตะปุ
ไกลๆเบิ่งยายดอกนี่
ดอกนี้ใหญ่
มันอยู่ผู้เดียว
อยู่ห่างๆดอกใหญ่ๆ
อืมอืมปาด
เบิ่งดอกเห็ด
เบิ่งขา โอ้ยขา อยู่คนเดียวจังไดน้อบ่มีหมู่มีพวก
<laughs>
<laughs> โดดมาดอกเดียว เมื่อเราเนาะยายเนาะ
จ้าอยู่ห่างๆหมูเลยดอกใหญ่
จ้ะ รอต่อจ้ะ แจ้งละ มาหนีแน่เด้อเนาะยายเนาะ ไป มันมาเลาะต่อไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้มีเวลาแน่ค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ อวยล่ะค่ะ สวย สวยล่ะย่างโดนเติบ แห้งแห้งเนาะยาย เพิ่นก็สิรอฝนค่ะ ฝนก็ทิ้งช่วงมาหลายมื้อละ ปลาก็แห้ง ไปอวยแล้วค่ะ สวย นี่เห็ดของเฮามานี่จ้ะ ยายเลี้ยงไม้เอาใส่ตาให้เบิ่งงามๆเนาะจ้ะ นี่
นี่เด้อจ้า
โอ้ย จูมจูมจีจีแบบนี้ ขากรอบ <laughs> หวาน <laughs> รุ่นตุมุติมิรุ่นเก้า
ตะมุติมิ หัวกระสุน
หัวกระสุนเพิ่นกำลังโผล่เนาะ เอามือลูบๆเบิ่งในดิน
มันนี่ได้รุ่นหัวกระสุนพี่น้อง
โอ้ยมือนี้ได้ลูบเด้อค่ะนี่มือนี้
หัวกระสุนขาขาวๆ
รุ่นรุ่นมือลูบ
จ้า
<laughs> งามๆจ้ะ เอาเอาลงใต้กันก่อน โอ้ย งามๆเลย นี่ค่ะเห็ดเสานี้ของเขาเนาะ คลิปนี้ก็สวยแล้วค่ะสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะ
กลับเลยเด้อจ้ะ
กลับแล้วค่ะ
ย่างแต่เช้าจะสวยพี่น้อง
ก็มาบ่ถือก็มาแต่เด็กแห้งเนาะยายเนาะ
จ้า
มาขอสิแจงค่ะ มื้อนี้มีเวลาแน่ก็เลยบ่มาแต่เช้าแห้งเนาะ
จ้า
มื้อนี้วันหยุด ก็เลยออก บ้านแต่สุ ออกบ้านแต่สวยนะ ออกบ้านแต่เช้ามืดค่ะ
มันหมานจ้า
มันมานี่ก็สวยแล้วสิได้
ได้รุ่นหัวกระสุนพี่น้องงามงามมื้อนี้
ค่ะสิได้อวยสิได้เมื่อแล้วเนาะยายเนาะค่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์ในเด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามแล้วค่ะ
จ้า
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มัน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 ยาย อืมเบิ่งขาหวานหันหน้ามาแน่ <laughs> หันหน้ากระตา
บ่แม่นหันหน้าคนเนาะ
บ่หันดอกเห็ด <laughs> นี่เห็ดเป็นกสิบ่แดงเนาะค่ะ
<laughs> จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ ถืออากาศ บ่ทันได้ถือแสงแดด
ไปกลับแล้วจ้า
จ้ะ